น้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาคุยกัน เพราะว่ามันมีน้องๆหลายคนนะครับ แต่ก่อนก็มีถามนะก่อนโควิดเนี่ยก็มีถามมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับเลนส์นะครับอาจจะเอาไปถ่ายพวกศิลปินนะครับ ดาราอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวไหนดีอ่าบางทีก็แล้วแต่นะครับจริงๆผมก็แนะนำก็คือเลนส์ tele ไปแต่คราวเนี้ยหลายๆคนก็ลืมไปนะครับ ว่าจริงๆอ่ะการไปถ่ายศิลปินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปถ่ายคลิปเนี่ยเลนส์ที่เป็น tele เนี่ยจริงๆมันเหลือๆนะครับ พวกเลนส์ tele ไม่ว่าจะเป็นราคาถูกราคาแพงนะครับอ่ามันต้องมีเลนส์ tele เสร็จพอเราไปถ่ายปุ๊บเนี่ยอ่าในวนเวทีทั่วไปเนี่ยแสงจะดีมากนะครับ แสงจะสว่างพอเป็นเวทีใหญ่ๆพวกศิลปินดาราที่ดังๆเนี่ยโอ้โหวันนี้เขาสว่างมากนะครับ เอาเลเอาเลนส์เลนส์ tele เนี่ยไปถ่ายสบายนะครับ ขนาดราคาถูกเล็บไหลเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ปัญหาจริงๆเนี่ยของการไปถ่ายพวกนี้ก็คืออะไรนะครับ คนบัง คนบังนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เรา ยิ่งดังเนี่ย ความดังยิ่งเยอะเนี่ยคนแบบอื้อหืออย่างนี้เลยนะครับแล้วโดนอะไรอีก คนทุกคนก็จะถือมือถือขึ้นมา โอ้โหเนี่ยกล้องเราเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ถ่ายไม่ได้แต่ถ้าเป็นสายที่เขาเป็น เอฟ ซี เป็นพวก เอฟ ซี เป็นโอตะ เป็นแฟนคลับอะไรนะครับ เขาจะมีเก้าอี้ แล้วเขาก็เหยียบบนเก้าอี้ขึ้นไปปั๊บขึ้นไป แต่เป็นไงครับ เมื่อยไหม ถ้าถ่ายรูปธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าถ่ายวีดีโอเนี่ย คุณถืออย่างเงี้ย โอ้โหเมื่อยนะครับ ผมก็จะมีแนะนำ อันนี้ผมจะมาแนะนำขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องทั่วไป ถ่ายได้ไหม ขาตั้งกล้องทั่วไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันต่ำ ขาตั้งกล้องทั่วไปครับก็อยู่ประมาณแค่ระดับระดับ อันนี้มันต่ำนะครับ ถ้ามันส่วนใหญ่ถ้าเต็มที่ก็ประมาณนี้นะครับ สูงขึ้นมาก็ไม่ถึงนะครับ ผมก็มาใช้ แต่เวลาผมไปถ่ายเนี่ยครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมก็เนี่ย ผมก็ถ่ายอยู่บ้างนะครับ อ่า ผมก็ ผมก็จะใช้ขาตั้งร่มนะครับ อ่า แต่จริงๆมันผมจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แต่บางทีถ้าเป็นเคสที่ผมขี่แว้นมอเตอร์ไซค์เข้าไป เพราะว่าเวลาพวกนี้คนเยอะ ผมไม่ชอบขับรถ เอามอเตอร์ไซค์ไปนะครับ จะมีที่จอด อ่า ผมก็ใช้ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องพวกนี้ เอ้ย ขาตั้งร่มนะครับ พูดผิดนะครับ เอาขาตั้งร่มพวกนี้แหละ อ่า เพราะอะไร เพราะว่าพวกนี้มันสไลด์ได้สูงนะครับ อ่า อย่างตัวเนี้ยก็ประมาณสองเมตร ถ้าเป็นตัวที่ใหญ่อีกตัวนึงผมมีเป็นสองเมตรแปดสิบ แล้วก็จะมีหัวอย่างนี้นะครับ อ่า ผมใช้ก็คือผมจะใช้ ถ้า ถ้าพื้นที่เรียบๆนะครับ เราถ่ายทั่วไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ mirrorless นะครับ ผมจะไม่ค่อยใช้ ดี เอส แอล อาร์ เพราะว่ามันหนัก ผมก็เอาตัวเนี้ยหมุนเข้าไปกับเลย เพราะว่ามันรุ่นนี้มันมีเกลียวอยู่แล้ว บางรุ่นก็ไม่มีเกลียวนะครับ ถ้ารุ่นไม่มีเกลียวก็มันจะมีตัวหัวที่ไว้ใส่นะครับ ก็ไปซื้อมา แต่ก็แค่นี้นะครับ ผมก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วผมก็ยืดเลย อยากได้ยืดคือสุดสุดได้ก็สุดนะครับ แต่ถ้าจอเนี่ยมันมีจอที่พับได้เนี่ยจะได้เปรียบนะครับเพราะเราก็จะ ยืนเนี่ย อ่าเก้าอี้ก็เก้าอี้ไปเถอะเราไม่สนใจนะครับเราก็ถ่ายได้ ไปนะครับ แต่ตัวนี้ต้องก็ต้องระวังครับอย่าลืมว่ามันไม่แข็งแรงนะครับ มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ ขาตั้งกล้องก็เหมือนกันนะครับโดนเตะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะ อ่าเนี่ยเราก็ยืดได้เลยนะครับ ผมก็สบายนะครับ อ่าผมก็จะพกแค่นี้แหละแล้วผมก็ถ่ายวีดีโอเพราะส่วนใหญ่ผมจะถ่ายคลิปนะครับถ่ายรูปผมก็ไม่ค่อยถ่ายหรอกนานๆจะถ่ายทีรูปผมก็จะมี อ่า ดี เอส แอล อาร์ อีกตัวนะครับส่วนใหญ่ผมก็ใช้ หก ดี แล้วก็ถ่ายถ้าผมถ้าผมมีนะครับอ่า แค่นี้นะครับคุณก็จะสามารถถ่ายรูป ถ่ายวีดีโอนะครับถ่ายคลิปสำหรับคนที่อยากถ่ายคลิปพวก ดารานะครับดารานักแสดงการแสดงอะไรนะครับอ่าก็ถ่ายไว้ได้นะครับแต่เวลาไปลงก็ต้องระวังนิดนึงนะครับบางทีมันมีเรื่องลิขสิทธิ์อ่าแต่วิแต่เนี่ยเคสอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเคสที่อะไรนะครับก็คือพื้นพื้นเรียบ พื้นเรียบจะโอเคนะครับแต่ถ้าคุณไปเจอพื้นที่มันไม่เรียบอ่ะบางทีสถานที่ที่แสดงนะครับ อ่าเขาใช้สนามหญ้าโรงเรียน ใช้อ่าเป็นเป็นลานกว้างอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เป็นลานปูนนะครับงั้นพื้นที่มันจะเอียงถ้าคุณใช้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอียงนะครับอ่าส่วนใหญ่ที่ผมใช้นะครับแล้วการถ่ายวีดีโอบางครั้งมันจะต้องมีการแพนตามด้วย ตัวที่ผมใช้ก็คือตัวหัวหัวฟูอิดนะครับผมถอดมาจากตัวนี้แหละ อ่าถอดมาจากตัวนี้แต่เกลียวมันเนี่ยมันเป็นเกลียว อ่าเท่าไหร่นะครับเกลียวสองหุนหรือเปล่าเนาะเขาเรียก นะครับตรงนั้นเนื้อมันมันเป็นเกลียวหุนเดียวนะครับ เราทำยังไงครับผมก็ใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวอะแดปเตอร์แปลง ตัวนี้หาขายตาม Shopee นะครับตัวไม่กี่บาทนะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับแปลงจาก หนึ่งส่วนแปดเป็นสองส่วนแปด อ่านะครับ สองให้หนึ่งส่วนสี่แต่แปลงจากหนึ่งส่วนแปดเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับหรือสองส่วนแปดเนี่ย อ่านะครับแล้วก็มาใส่เกลียวนี้เข้าไป ใส่เกลียวไปนะครับแล้วก็ แล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับตรงนี้ แต่อย่างบอกนะครับตัวพวกนี้ส่วนใหญ่มันชอบทำเป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่าเป็นเกลียวอลูมิเนียมแล้วความแข็งแรงมันจะไม่สูงมากนะครับผมแนะนำให้ อย่าไปใช้กับกล้องพยายามใช้ mirrorless นะครับถ้าคุณจะตามถ่ายพวกถ่ายเป็นคลิปวิดีโออย่างเงี้ยผมจะชอบใช้ mirrorless ว่าเพราะว่าตัวกล้องมันเบากว่านะครับ อ่าแล้วถ้าแบบคนชอบศิลปินเนี่ยเขาอยากจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็ สบายนะครับอ่าตัวนี้ก็ใส่ ใส่เพลทมันก่อนนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ มือใหม่หลายคนครับไม่ใช่มือใหม่มือเก่านะครับผมมันก็เพจหายไปหลายอันแล้วนะครับ เดี๋ยวแก่ๆเงี้ยแก่แต่สอดถอดปุ๊บอ่าจบเลย เรานี้ปุ๊บเราก็จะใส่ได้นะครับ จริงๆมันมีด้ามนี้ครับไว้เคลื่อนแต่ผมก็ผมเกะกะผมก็เลยเอาออกนะครับ อ่า นะครับเราก็ใช้อย่างเงี้ยได้ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เพจปุ๊บเนี่ยผมจะเอียงจอมาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ข้อดีก็คือมันคนนี้มันเป็นหัว fluid นะครับ หัว fluid เนี่ยไงครับหัว fluid มันจะไม่เหมือนมันไม่ใช่หัว pan นะครับ หัว pan เนี่ยถ้าหมุนเนี่ยมันอาจจะสะดุดได้ แต่หัว fluid เนี่ยมันจะลื่นนะครับมันจะลื่นผมก็จับที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ pan ตาม pan ตามนะบางทีถ้าศิลปินก่อนเขามีการเคลื่อนไหวนะครับเขาอาจจะแบบเหมือนพวก fancam นะครับ ต้องการ ต้องการถ่ายเฉพาะคนนะครับ ถ่ายเฉพาะคนที่เราชอบเนี่ยเราอาจจะ อ่าเข้าไปแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ข้อดีของหัวน้ำมันเนี่ยมันหมุนไม่หมุนหมุนไม่สะดุดนะครับ หมุนที่ตัวนี้มันก็นะครับ ก็จะกันการสั่นได้ด้วย แล้วก็ตัวพวกนี้มันก็จะแพนได้นะครับอาจจะให้สูงขึ้นจะให้ต่ำลง แต่พยายามนะครับ ระวังนะครับอย่าลืมนะครับว่าตัวเนี้ย การใช้พวกนี้นะครับ ต่อให้ขาตั้งกล้องดีๆนะครับ มันไม่ใช่แบบโอ้โหระดับไปพวกช่างภาพ ช่างภาพทีวีครับที่ขาตัวใหญ่ๆที่ต้องใช้คนแบก แบกเป็นอะไรนะเป็นถุงทะเลเลยอย่างนั้นอย่างนั้นมันหนักมากนะครับอ่าอย่างเงี้ยมันเบา ผมก็อ่านะครับ แล้วก็เรามีแต่ตัวนี้มันมันคลายได้นะครับอ่าถ้าคุณต้องการแบบ ไม่ไม่แต่อย่างตอนแรกที่ผมบอกก็คือล็อกนะครับอ่าได้ตำแหน่งเนี่ยคุณไม่ไม่ขยับแล้ว คุณก็ล็อกพวกนี้ แค่นี้ก็นิ่งแล้วนะครับ แต่ต้องดูนะครับ อย่าระวังระวังโดน ระวังโดนใครมาเตะเอานะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตอย่างผมบอกคนมันเยอะ นะครับเขาก็เดินบางทีเขาก็ยืนเบียดเบียดกันแทรกกันอะไรได้นะครับ เราก็เราก็ต้องระวังกล้องเรานิดขาตั้งเรานิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งดีๆอะไรเนี่ยก็ต้องระวังนะครับอ่า แนะนำนะเพราะว่า ก็อันนี้มาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็ลองดูได้นะเพราะว่าขาตั้งร่มพวกนี้ราคาไม่แพงนะครับ ถูกกว่าขาตั้งกล้องเยอะ ขาตั้งกล้องดีๆเนี่ยบางทีตัวหลายพันเลยนะครับ แล้วก็ไม่สูงด้วย อ่านอกจากเป็นขาถ่ายวีดีโอ ขาถ่ายวีดีโออย่างที่บอกช่างภาพไอ้พวกช่างช่างนักสำนักข่าวใช้เนี่ย จะแข็งแรงมากนะครับ แต่มันก็หนักอีกอ่าเนี่ยผมก็เป็นการ adapt เอามาใช้นะคนนี้ก็ใช้มาหลายคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ต่อหลายคอนเสิร์ตถ่ายพวกลิเกบ้างถ่ายคอนเสิร์ตบ้างถ่ายดาราบ้างส่วนใหญ่พี่ปงพี่โป๊ปอะไรเงี้ยก็มีนะครับ กุ้งสุธิราชอ่ามาเล่นเนี่ยเนี่ยที่นครนายกผมก็ไปถ่าย แต่ข้อแต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือบอกแล้วว่ามันพวกนี้มันไม่ได้แข็งแรงมากนั้นเราต้องคอยมีสตินะครับคอย คอยประคองมันไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยใครเดินมาก็เหมือนขาตั้งร่มนะครับ ถ้าใครเคยใช้เนี่ยพวกเนี้ยคือขาตั้งกล้องนะครับ ถ้าใครไปถ่ายงานแต่งงานอะไรบางทีโดนญาติญาติเจ้าบ่าวเจ้าสาวเตะ นะครับกล้องจะล้มเอาเราต้องดูแลตลอดนะครับไอ้พวกนี้ต้องมีสตินะครับ จะวางให้เฉยก็ไม่ได้นะครับอ่าผมจะไปนะผมบางทีถ้าผมจะเลื่อนอะไรผมก็ไปต้องเก็บนะครับ ดังนั้นมันก็ต้องมือประคองนะครับถ้าจะเราถ่ายก็คืออาจจะต้องมีมือประคองประคองอยู่สักนิดหนึ่งนะครับ เราจะหมุนเราจะไม่หมุนเราแล้วแต่นะครับ ขึ้นไปสูงๆปุ๊บเนี่ย อาจจะไม่ต้องประคองเยอะก็ได้นะครับ แต่เราก็ต้องคอยประคองไว้นะครับ คล้องไว้นิดนึงนะครับอ่า เออเราถ้าเราไม่แพนตามอย่างยิ่งง่ายนะครับถ้าเราแพนตามแล้วก็หมุนเอานะครับอันนี้คนตัวสูงก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับคนตัว เตี้ยหน่อยอาจจะต้องมีบันไดอย่างเสริมเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ข้อดีก็คือเราสามารถถ่ายคลิปนานๆได้ นะครับไม่งั้นถ้าคุณไปเอาเก้าอี้อย่างเดียวเนี่ยคุณก็ถ่ายคลิปนานๆไม่ได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแชร์ประสบการณ์แบ่งๆกันไปนะครับสำหรับใครชอบถ่ายดาราถ่ายโอตะถ่ายอะไรนะครับก็ไปดูหาดูกันได้นะครับพวกนี้ก็ไปหาซื้อได้ตาม Shopee นะครับมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับหลายคุณภาพนะครับอ่า ก็เอาให้มันพอสมควรกับ เงินในกระเป๋าเราด้วยนะครับแล้วก็กล้องเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามัน งองแงงเกินไปมันอาจจะหักเพราะผมเคยซื้อแบบถูกๆมากๆก็ไม่มีปัญหานะครับติดตรงนี้หักเลยก็มีนะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมก็เอากาวติดเอาน็อตมาใส่ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับอ่าแต่บางคนไม่ไม่ถนัดอย่างนั้นก็ลำบากครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จากไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ